And was forced to make an emergency landing in Bangkok. Live to Europe.
สวัสดีค่ะ ผู้ฟังนะคะ กลับมาพบกับ I want to be Podcast ค่ะ วันนี้นะคะ ก็กับ saowaluk นะคะ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องราวนะคะ ที่เป็นประเด็นร้อนนะตอนนี้เลยนะคะสำหรับใครค่ะที่ยังติดตามหรือว่าได้ยินข่าวเกี่ยวเรื่องของ Singapore Airlines นะคะ ที่เขาตกหลุมอากาศนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้มีผู้เสียชีวิตนะคะ ประมาณ สอง คนนะคะ แล้วก็บาดเจ็บประมาณ เจ็ดสิบ คนได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบค่ะว่าหลุมอากาศคืออะไรนะคะ และเรามีวิธีอย่างไรบ้างนะคะ ในการ protect เนาะให้ตัวเองนะคะ เดินทางแบบปลอดภัย แล้วก็เซฟที่สุด คลิปนี้มีคำตอบ หลุมอากาศนะคะ ก็คือการไหลของอากาศแบบเฉียบพลันค่ะ แบบทันทีทันใดนะคะ แล้วทีนี้นะคะทำให้นะคะ เครื่องบินเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าผ่านเส้นทางนี้นะคะ หรือว่าการไหลของอากาศตรงเนี้ย แล้วทำให้เครื่องบินนะคะ มีการที่สั่นไปมาค่ะ ความสั่นไปมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของกา เอ่อ หลุมอากาศเหล่านั้นนะคะ คล้ายๆกับถ้าจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือการที่รถตกหลุมหรือขรุขระนั่นเองนะคะ แล้วก็หลุมขรุขระเนี่ยนะคะ เรียกว่าหลุมอากาศค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เขาบอกว่าการขัดทีเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้อันตรายนะคะ หรือว่าทำให้เครื่องบินแบบว่าตกแบบว่าอันตรายอะไรเงี้ยได้นะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของหลุมอากาศเหล่านั้นด้วยนะคะ ความรุนแรงของอากาศเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสาม สาม ประมาณสาม สามอย่างค่ะ ก็จะมีต่ำกลางนะคะ แล้วก็รุนแรงนะคะ สิ่งเหล่านี้เนาะอาจจะทำให้ความรุนแรงของหลุมอากาศเหล่านั้นนะคะ แบบว่ามีความรุนแรงอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเครื่อง เครื่องบินนะคะ สามารถตกได้ถึง หนึ่งถึงสามสิบ เมตรเลยนะคะ ที่แบบตกแบบเฉียบพลัน ดังนั้นนะคะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่ให้เราเขาเรียกว่าเซฟตัวเองมากที่สุดนั่นคือการรัดเข็มขัดนั่นเองนะคะ ตลอดการเดินทางนั่นเองค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ แล้วทำให้แบบหลายคนที่เขาเรียกว่าประมาทในตรงนี้อาจจะอันตรายได้นะคะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าแล้วเขาบอกว่าการที่รัดเข็มขัดนี้นี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ การ protect ตัวเอง บางครั้งอะค่ะ การที่ตกหลุมอากาศแบบเฉียบพลันเนาะ ทำให้แบบเครื่องอะมันหล่นฟุบฮวบลงไปเลย บางทีอะมันอาจจะหลุดออกจากตรงแบบที่นั่งได้นะคะ แล้วก็บางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวศีรษะหรือร่างกายตัวเราอะจะไปชนกับอะไรบ้างเนาะ บางครั้งนะคะ เราถึงต้องเซฟตัวการโดยการที่เราต้องใส่ seat belt ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เขาบอกว่าระดับความรุนแรงเนี่ยอยู่ประมาณ สาม ระดับค่ะ หนึ่ง ค่ะ ก็คือต่ำนะคะ ระดับต่ำนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการมีการขึ้นลงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้รับอันตราย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ ในระดับนี้นะ ระดับที่สองค่ะ ระดับกลางค่ะ ระดับกลางเนี่ยขึ้นลงประมาณ เอ่อ สามถึงหก เมตรค่ะ ก็คือเขาบอกว่าน้ำในแก้วของเรานะคะ ที่เราแบบดื่มอะไรเงี้ย อาจจะหกได้ จะประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่รุนแรงมากนักนะคะ แล้วก็รุนแรงค่ะ ขึ้นลงประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่รัดเข็มขัดเนาะ อาจจะหลุดจากที่นั่งได้เลยค่ะ อืม แสดงว่าความอันตรายก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของหลุมอากาศนั้นด้วยนะคะ ว่ารุนแรงขนาดไหนค่ะ อืม เขาพูดนะคะว่าสาเหตุการเกิดหลุมอากาศเนี่ยค่ะ อยู่ประมาณ สาม อย่างได้นะคะ ก็คือ เอ่อ วิธี เอ่อ สาเหตุแรกนะคะ ก็คือการที่เขาบอกว่าบินใกล้กับ เขาเรียกว่ารอบนอกกระแสลมนะคะ กระแสลม ลมอะไร ลมกดนะคะ กับสภาพอากาศที่ปกตินะ ทีเนี้ยคือสภาพอากาศเหล่านี้นะคะ ทำให้ ให้นักบินเนี่ยไม่สามารถทราบล่วงหน้าได้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็อาจจะต้องรัดเข็มขัดไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ สองค่ะ เกิดจากลมปะทุนะคะ ปะทุแบบพวกภูเขานะคะ ทำให้อากาศเกิดการแบบรัดตัวเกิดขึ้นค่ะ เกิดเป็นหลุมอากาศนะคะ ก็ความ ความอันตรายก็ไม่ได้อันตรายแบบขนาดนั้นนะคะ ถ้ามีการ set belt นะคะ อันนี้นักบินจะไม่ทราบนะคะ แล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ อืม ทีนี้ค่ะ ก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองนะคะ ตัวฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความอันตรายได้เช่นกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดหลุมอากาศค่ะ แล้วทีนี้นัก นักบินก็ไม่สามารถทราบล่วงหน้าได้เช่นกันนะคะ อืม เคสของกรณีของ อ่า หลุมอากาศนี้นะคะ ก็เป็น question mark หลายๆคนที่หลายคนที่สนใจนะคะว่าคืออะไรอ่ะ ก็ไขข้อ ข้อข้องใจนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่บอกว่าหลุมอากาศคืออะไรนะคะ วันนี้ก็ทาง Podcast นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ แล้วก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะ อ่า เช่นเคยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจนะคะ อ่า ความคิดพูดได้ด้วย สามารถ support กันได้ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ